ไวยนนท์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนี่เขาเข้าไปตรวจสอบคือก่อนที่จะไปเจอของกลางนะฮะปะทะกันก่อนเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ทุกอย่างเคลียร์จบนะฮะทางผู้บังคับบัญชาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็มีการปะทะกันระหว่างทหารของเราที่ลาดตระเวนกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดนะครับตรงนั้นคือบ้านผาหมีหมู่หกตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อคืนวันก่อนนะครับกำลังพลกองร้อยทหารม้าที่สองกองบังคับการควบคุมผาแด่น หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากเนี่ยเขาลาดตระเวนอยู่ตรงชายแดนและเจอฝั่งนู้นนะฮะบุคคลต้องสงสัยมากัน สิบถึงสิบสอง คนสะพายกระสอบดัดแปลงลัดเลาะมาจากแนวชายแดนมุ่งหน้าเข้ามาฝั่งไทยเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นฝั่งนู้นก็ยิงใส่เลยฮะก็ปะทะกันนานประมาณห้านาทีฝั่งนู้นเนื่องจากของหนักก็ต้องยอมทิ้งอ่ะ
ค่ะ
ทิ้งแล้วก็วิ่งตัวเปล่าไปนะครับกลับเข้าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเบื้องต้นเนี่ยฝั่งเราฐานไทยปลอดภัยทุกนายนะครับและเกิดเหตุครับวางกำลังปิดล้อมพื้นที่และเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุในเช้าวันต่อมา พบกระสอบดัดแปลงทิ้งอยู่กลางป่าสิบเอ็ดกระสอบนะครับนับแล้วนี่ เป็นยาบ้าสองล้านสองแสนเม็ดครับทางผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองสั่งการให้กำลังพลทุกหน่วยเลยเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังสกัดกั้นกระบวนการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดนะครับป้องกันการลำเลียงเข้ามาอย่างประเทศไทยครับ